เงินดิจิทัล 10,000 บาทกลับมาเดินหน้าอีกครั้งแล้วนะครับ ประเดิมด้วยการแจกเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางกว่า 14 ล้านคน กลุ่มเปราะบางในที่นี้จะเป็นใครบ้าง จะได้รับเงินเมื่อไหร่ และกลุ่มอื่นๆ เมื่อไหร่จะได้รับเงินดิจิทัล ติดตามใน Bite Size EP นี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Bite Size ครับ ในที่สุดนโยบายระดับเรือธงของรัฐบาลซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยอย่างการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ก็ได้เคาะระฆังกลับมาเดินหน้ากันต่อแล้วนะครับ โดยเริ่มต้นโครงการในเฟสแรกนะครับ แจกกลุ่มเปราะบางเป็นเงินสดครับ ทั้งผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราคุ้นเคยกัน และแจกให้กับกลุ่มผู้พิการด้วยครับ พร้อมทั้งมาในชื่อใหม่นะครับ คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ขณะที่กลุ่มที่เป็นเฟส 2 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใช้สมาร์ทโฟน และลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังต้องรอดูกันต่อถึงรายละเอียดของการแจกเงิน Bite Size EP นี้เราจะอัปเดตเรื่องของการแจกเงินหมื่นกันนะครับ ทั้งกลุ่มเปราะบางที่เป็นเฟสแรก ใครจะได้รับสิทธิ์ จะได้รับเงินอย่างไร จะได้รับเงินเมื่อไหร่ และกลุ่มที่เป็นเฟส 2 เองนะครับ เงินดิจิทัลเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้มีอะไรที่คืบหน้าล่าสุดแล้วบ้าง ติดตามทั้งหมดพร้อมกันครับ เริ่มจากการแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางในเฟสที่ 1 นะครับ แจกให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่กว่า 12,400,000 คน และผู้พิการนะครับกว่า 2,150,000 คน รวมเป็นเงินงบประมาณที่ใช้นะครับอยู่ที่ประมาณ 145,000 ล้านบาท โดยจะแจกเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับ โอนเข้าบัญชีผ่านช่องทางที่กำหนด ทั้งระบบพร้อมเพย์นะครับ ผ่านหมายเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีเงินฝากที่แจ้งความประสงค์ไว้ หรือช่องทางการรับเงินเบี้ยคนพิการตามที่ได้รับข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆนะครับ การโอนเงิน 10,000 บาทเข้าบัญชีเงินฝากกลุ่มเปราะบางนะครับ กรมบัญชีกลางจะโอนให้ในวันที่ 25-27 และ 30 กันยายนนี้ครับ แบ่งการโอนเป็น 4 กลุ่มครับ คือวันที่ 25 กันยายนนี้เนี่ย โอนเงินให้คนพิการพร้อมกันหมดนะครับ ทั้ง 2,150,000 คน และผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 ประมาณ 1,130,000 คนครับ ส่วนวันที่ 26 27 และ 30 กันยายนเนี่ย จะโอนให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเลขประจำตัวประชาชนลงท้ายเลข 1 ถึง 9 นะครับ วันที่ 26 กันยายนครับ เลขประจำตัวประชาชนลงท้าย 1 ถึง 3 ประมาณ 4,510,000 คน วันที่ 27 กันยายนนะครับ เลขประจำตัวประชาชนลงท้าย 4 ถึง 7 ประมาณ 4,510,000 คน และวันที่ 30 กันยายนนะครับ เลขประจำตัวประชาชนลงท้าย 8 และ 9 ประมาณ 2,260,000 คนครับ เหตุผลที่ต้องหารต้องแบ่งกลุ่มในการโอนเงินเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับระบบครับ เพราะว่าในช่วงเดียวกันเนี่ยจะมีการโอนจ่ายเงินเดือนข้าราชการด้วย ส่วนใครที่พ้นช่วงวันโอนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินด้วยปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับจะมีการจ่ายเงินซ้ำอีก3ครั้งครับคือวันที่ 22 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน และ 22 ธันวาคม 2567 ครับ และเมื่อพ้นการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่ 3 แล้วนะครับจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายและถือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนี้ครับสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นะครับสามารถทำได้ตั้งแต่ 24 กันยายน 2567 เป็นต้นไปผ่านทางเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันรับจ่ายและทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 021092345 กด 1 กด 5 ย้ำนะครับ 021092345 กด 1 กด 5 ครับบริการอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง และอย่าลืมตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับว่ายังสามารถใช้งานได้หรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับให้ติดต่อที่สาขาธนาคารหรือลงทะเบียนผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ก็ได้นะครับภายในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ และสำหรับคนพิการนะครับที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุนะครับให้ทำบัตรหรือต่ออายุบัตรให้เรียบร้อยภายในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการดังกล่าวครับ ส่วนความคาดหวังนะครับเรื่องการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลคาดว่าการมีเม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับจำนวน 145,000 ล้านบาทเนี่ย ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 0.35 ต่อปีเมื่อเทียบกับกรณีไม่มีโครงการนะครับ นอกจากนี้ครับเมื่อผู้บริโภคเนี่ยมีกำลังซื้อมากขึ้นจะช่วยก่อให้เกิดการผลิตการค้าขายการจ้างงานและการคมนาคมขนส่งตามมาครับซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเอื้อให้ภาครัฐสามารถจัดเก็บภาษีอากรได้เพิ่มขึ้นในระยะต่อไป จากกลุ่มเปราะบางที่กำลังจะได้รับเงินแล้วนะครับมาถึงกลุ่มที่เหลือในเฟสที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับและมีผู้ลงทะเบียนร่วมโครงการกว่า 36 ล้านคนในการแถลงข่าวโครงการแจกเงิน 10,000 บาทกลุ่มเปราะบางนะครับเมื่อ 17 กันยายนที่ผ่านมา คุณพิชัยชุนหวชิระครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ยืนยันว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet เฟส 2 จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ โดยมาตรการนี้นะครับนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วยังเป็นการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลครับซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว ส่วนรูปแบบการจ่ายเงินในเฟสที่ 2 นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีข้อมูลว่าอาจจะจ่ายแบบทีเดียว 10,000 บาทหรือจะแบ่งจ่ายครั้งละ 5,000 บาท และอีกหลายประเด็นนะครับว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือรูปแบบเงินดิจิทัลและจะจ่ายให้เมื่อใดเนี่ยทั้งหมดนี้ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งนะครับทั้งรายละเอียดและเรื่องของระบบ และล่าสุดครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ลงนามในหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์โครงการ แนวทางการดำเนินโครงการ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ และแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีครับ รวมถึงกำกับดูแลติดตามและตรวจสอบการดำเนินโครงการในภาพรวมครับ ให้เป็นไปตามที่ครม.มีมติเห็นชอบเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพื่อให้การดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจบรรลุผลสำเร็จเป็นไปตามที่ครม.มีมติเห็นชอบครับ ส่วนกรรมการนะครับก็จะมีตั้งแต่นายกแพทองธารนั่งประธานกรรมการ ตามมาด้วยรองนายกนะครับ คุณภูมิธรรม คุณอนุทิน คุณพิชัยชุนหาวชิระ คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ นั่งรองประธานกรรมการ และมีกรรมการทั้งคนในรัฐบาลนะครับ เช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จนถึงคนจากหน่วยงานต่างๆนะครับ เช่นเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เลขาธิการสภาพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ หรือผู้ว่าแบงค์ชาติครับ และคาดว่าจะมีการประชุมนัดแรกในสัปดาห์หน้า ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าการจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งเป็นเฟสแรกเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ และกลุ่มที่เป็นเฟส 2 เองนะครับ หลังจากการประชุมบอร์ดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนัดแรกแล้ว จะมีรายละเอียดมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรครับ และนี่คือ Bite Size ครับ เข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าว พบกันใหม่วันเสาร์หน้า 11 โมงเช้า สวัสดีครับ